สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมาทำทาบกิ่งต้นสนให้ดูนะจ๊ะ ก็ทำงานด้วย ถ่ายคลิปไปด้วยจ้ะ ไม่ได้ว่าโฟกัส ดูเอาเองนะจ๊ะ นี่ค่ะ กรีดต้นไม้ลง แล้วเราก็มาหากิ่งพันธุ์ ตัดกิ่งพันธุ์ออก แล้วก็กรีดจ้ะ บางครั้งกรีดตรงไม่ตรงเบิ้ง โอ้ย ยากจ้ะ 3 ปีที่ทำอันนี้ กรีด โอ้ย เพื่อนร่วมงานมามองไม่เห็น <laughs> ติดแกไปด้วย เราก็ทาบจ้ะ ทาบลงไป เอา มันไม่พอก็ตัดทิ้งอีก อ่ะ มัดจ้ะ ตอนนี้มัด เอา มัดจ้ะ เอา ไม่ตรงอีก เอา อุ้ย เพื่อนร่วมงานมา กำลังถ่ายคลิปมันๆ พอเรามัดเสร็จ เราก็ทำผูกนี่จ้ะ นี่แหละ เสร็จแล้ว แค่นี้แหละจ้ะ เอามาให้ดูเด้อจ้ะ แค่นี้แหละ
Oliks sulla